สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot De Nlin นะคะ วันนี้พี่หมอเอ่อจะทำ pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเอ่อแอบส่องคนรักเก่านะคะ ว่าคนรักเก่าเราอะเออเป็นอย่างไรบ้าง ก็แอบอยากรู้เนาะว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ ก็คือจะมีเป็นกองแรกนะคะ ก็คือกองแรกนะคะเป็นกองแครอทนะคะ กองที่สองเป็นกองมะระ แล้วก็กองที่สามนะคะ เป็นกองพริกแดงนะคะ ก็ใช้ความรู้สึกใช้แรงดึงดูดนะคะ แล้วก็เห็นแวบแรกอะค่ะ ว่าเออกองไหนที่ดึงดูดเราเข้าไปก็เลือกกองนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวพี่หมอให้เวลานะคะ ให้เวลาสักสิบวินาทีเลือกนะคะสามกอง แต่พี่หมอจะบอกก่อนนะคะว่าพลังงานอะที่เปิดอะเป็นพลังงานแบบทั่วไปนะคะ คืออย่ายึดติดว่าเออเป็นของตัวเราเองนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงมันไม่ใช่ก็ดูให้เป็นบันเทิงไปนะคะ เก็บแต่พลังงานบวกๆไป อย่านำพลังงานลบอะติดตัวกลับไปนะคะ นะคะ ก็ใช้สมาธินะคะ ใช้สมาธิ แล้วก็ใช้แรงดึงดูด ใช้ความสัมผัสแวบแรกของเรานะคะ ว่ากองไหนที่ดึงดูดเรานะคะ ทั้งหมดสามกองนะคะ เริ่มนะคะน่าจะเลือกได้แล้วนะคะ งั้นเรามาเริ่มกองแรกนะคะ เรามาเริ่มกองแรกกันก่อนนะคะ กองแรกนะคะ กับหัวข้อที่ว่า ส่องคนรักเก่านะคะ เออว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างคือเขาอะ เขายังแอบมองแอบส่องคุณอยู่เลยนะ เขายังแอบมองแอบส่องคุณอยู่เลยนะตอนนี้นะคะ ก็คือเขาอะ คือเนี่ย คือมันจบกันไปแล้วของคุณอะนะคะ คือมันจบกันไปแล้ว แต่การจบของเขาก็คือเขาจบอะ แต่ว่าเขายังยึดติดกับคุณอะนะ ก็คือเขายังไม่ได้หนีไปไหนเลย เขาก็คือย้อนกลับไปคิดเรื่องอดีตอะนะคะ เรื่องอดีต เรื่องความผิดพลาดของเขาอะ ว่าเออมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย และณตอนนั้นก็คือเขาไม่พร้อมอะ เหมือนเขาไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวมีใครอะนะคะ เนี่ย ถึงจะมีแบบความรักที่แบบดีๆนะคะ ความรักดีๆ ความรักจริงใจ ยื่นมาให้เขาอะนะคะ เนี่ยเป็นความรักที่ดีๆ ความรักที่จริงใจยื่นมาให้ แต่เขาเองนี่แหละที่แบบว่าเขาไม่เอาความรักนั้นนะ เขามีความรู้สึกเหมือนว่าเขายังไม่อยากผูกพันน่ะ ยังไม่อยากผูกมัดน่ะนะคะ คือ มันเลยทำให้แบบจบกันอะนะคะแล้วก็เลยทำให้จบกัน ซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าเออเขาพร้อมนะจริงๆเขาถ้าเกิดเขาพร้อมนะ ก็จะมีความสุขมากเลยเนาะคือความสุขของคุณก็คือแบบ ทะล้นทะลักอะเนาะเพราะว่ามันมีแบบพร้อมแล้วมันมีพร้อมหมดแล้วแต่เพียงแต่ว่า เขาอะจะไม่พอใจในสิ่งที่เขามีอยู่อะหรือว่าที่สิ่งที่เขาได้อยู่อะเนาะเหมือนกับว่า ให้เขามีพร้อมทุกอย่างยังไงก็แล้วแต่ แต่เขาจะมองว่ามันไม่เพียงพอสำหรับเขาอะนะคะมันก็จะไม่เพียงพอสำหรับเขาอะ เขาก็จะพยายามที่จะแบบว่าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะนะคะสุดท้ายมันก็เลยต้องจบนะคะเนี่ยสุดท้ายก็เลยต้องจบ นะคะแล้วดูว่าแล้วตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะ เนี่ยนะตอนนี้เขาไม่ได้มีความสุขเลย ไม่รู้ว่าเขาเจ็บป่วยอยู่หรือเปล่าด้วยนะคะตอนนี้ เหมือนเขาเจ็บป่วยไม่สบายกายไม่สบายใจด้วยตอนนี้นะคะเขาเครียดอยู่ แล้วเขาก็เดินออกมาจากปัญหาไม่ได้เลยอะ เขามีความรู้สึกว่าเขา เขาอยากกลับไปอะอยากกลับอยากกลับไปพัฒนาตัวเองอยากกลับไปเปลี่ยนแปลงอะนะคะ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะคะแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เขาก็พยายามที่จะมองไปข้างหน้านะคะมองไปข้างหน้า แล้วก็ จะพัฒนาตัวเองอะ พัฒนาตัวเองแล้วคือแบบ เหมือนมองไปข้างหน้าแล้วอะนะคะ ถ้าต่อไปเขาจะเป็นยังไงฮะเนี่ย เขาไม่ลืมคุณน่ะ เนาะ ชาวกองแครอท คุณคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาไม่ เขาไม่ลืมคุณน่ะ นะคะเขาไม่ลืมคุณเลยอ่ะเขาคิดถึงแต่คุณนะ แล้วก็ เขาอยากให้มันมีปาฏิหาริย์น่ะอยากให้มีปาฏิหาริย์แล้วเขาจะได้กลับมาหาคุณเหมือนเดิมอ่ะนะคะเพราะตอนนี้คือเขาเครียดอ่ะเขาคิดถึงคุณ คิดถึงแบบมากๆเลยอ่ะนะคะคิดถึงแบบมากๆอยากกลับไปเขาอยากให้มีปาฏิหาริย์ แล้วก็คือเขาอยากจะกลับไปแบบเปลี่ยนแปลงอ่ะนะคะอยากกลับไปเปลี่ยนแปลงอยากกลับไปหาคุณอีกรอบนึง แล้วคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ เนี่ยแล้วคุณกับเขาจะเป็นยังไงกัน เขาอยากกลับมาหาคุณเนี่ย เขาอยากมากลับมาหาคุณแล้วเขาก็จะมาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะเขาจะมาให้ความชัดเจนกับคุณแล้วก็จะกลับมาแบบว่า มาดูแลกันอะมาสร้างครอบครัว นะคะ มาให้ความช่วยเหลือกันอะ เนี่ย เขาพยายามอะนะตอนนี้คือพยายามที่จะแบบ ให้เขากล้าเขาพยายามปรับปรับตัวเขาเองให้เขามีความกล้า ให้เขามีความกล้า ที่จะเดินกลับไปหาคุณ แล้วก็จะไปมอบสิ่งดีๆให้กับคุณน่ะนะคะ คือความคิดของเขานะตอนนี้ก็คือเออเขารู้สึกเขาเสียดายนะคะ ชาวกองที่หนึ่งเนี่ยเขาเสียดายว่าเออแบบณตอนนั้นน่ะเขาไม่น่าเลยอ่ะเขาไม่พร้อมเองอ่ะซึ่งเขายังไม่พร้อมอ่ะ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะแบบว่าเอออยู่กับคุณเลือกคุณ นะคะเหมือนเขายังไม่พร้อมอ่ะ แต่พอเวลาแบบจบจากคุณมาแล้วกลับกลายเป็นเขาอ่ะเครียดมากเลยนะเขาไม่ได้มีความสุขเลยเนี่ย เขาไม่ได้มีความสุขเลยอ่ะเนี่ยเขาเครียดดีไม่ดีเขาป่วยอยู่ด้วยนะคะเนี่ยเขาป่วยอยู่อ่ะ เนี่ย แล้วเขาก็พยายามที่จะแบบว่าเออ ทำงานอะทำงานแล้วก็คือพัฒนาตัวเขาเองอะนะคะพัฒนาตัวเขาเองอะ ให้มาถึงจุดที่เขาแบบต้องการอะนะคะให้ถึงจุดที่เขาต้องการอะแต่คือยังไงเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้เนี่ย ยังไงเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้เขาอยากกลับไปหาคุณอะ เนี่ยอยากกลับไปหาคุณเขาอยากให้มีปาฏิหาริย์ เนี่ยอยากให้มีปาฏิหาริย์เนี่ยเขาเครียดมากเลยเขาเขาลืมคุณไม่ได้อยากให้มีปาฏิหาริย์และอยากกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยอยากกลับมาเหมือนเดิมกับคุณเนี่ยเขาจะจะปรับปรุงตัวเขาเองอ่ะจะปรับปรุงตัวเขาเองคือจะไม่ให้เหมือนเดิมอีกแล้วเขาก็จะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะแล้วก็จะกลับมาขอความรักกับคุณอ่ะ แล้วก็จะแบบดูแลกันอ่ะดูแลกันช่วยเหลือกัน แล้วก็ เขาพยายาม คิดทบทวนกับตัวเขาเองอะนะคะว่าเขาจะเอาอย่างไรดีก็คือแบบ แต่เขายังไม่กล้าเขายังไม่กล้าแต่คือเขาคิดแล้วนะตอนนี้เขาคิดแล้วอยากจะกลับมาหาคุณอะนะคะ แต่ว่าบางคู่ก็คงอาจจะกลับมาแล้วอะนะคะบางคู่อะ ก็คงจะกลับมาแล้วนะคะ แต่ว่าบางคู่ก็คงแบบยังขอเวลาแบบ ตึกตองก่อนอะตึกตองว่าเออจะเข้าหายังไงจะคิดอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือชาวกองที่หนึ่งนะคะก็คือคนรักเก่าของคุณอะเขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะแล้วเขาก็อยากกลับมาหาคุณตลอดเวลาแต่เพียงว่าณตอนนี้เขาต้องรวบรวมความกล้าแล้วก็รวบรวมความคิดของเขาอะ เออว่าเขาอะเออจะกลับมาแล้วก็มาสร้างความชัดเจนให้กับคุณได้อย่างไรนะคะ ก็สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะชาวเอ่อกองแครอทพี่หมอก็ดีใจด้วยนะคะถ้าคุณยังไม่มีใครไปก่อนก็คือจะบอกว่าคนรักเก่าของคุณน่ะอยากกลับมาหาคุณนะคะเขารู้สึกเขาเสียใจเสียใจกับสิ่งที่แบบว่า ตอนนั้นนะคือเขา เขาไม่มั่นใจอ่ะเขาไม่อยากแบบมีอะไรผูกมัดน่ะนะคะเขาก็เลยแบบว่าเออเดินออกไปแต่การออกไปของเขาคือ ออกไปโดยที่แบบเขาไม่ได้มีความสุขเลยอ่ะเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยนะคะคิดถึงคุณตลอดเวลาแล้วคืออยากกลับมาหาคุณ นะคะคิดถึงมากๆบอกได้เลยว่าคิดถึงมากๆแล้วอยากกลับมาหาคุณ แต่เพียงแต่ว่าเออบางคู่ถ้าเกิดเขากล้าแล้วก็คงกลับมาคุยกับคุณเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าก็มีอีกหลายหลายคนเหมือนกันนะคะหลายคนหลายคู่ที่แบบว่าอยากจะกลับมาแต่ยังไม่กล้า นะคะแต่ยังไม่กล้าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีใครหรือว่าคุณเออเขาก็ดีกับคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ลองแบบเออส่งสารส่งซิก เออ ให้เขาหน่อยก็ได้นะคะว่าเออคุณก็รอเขาอยู่นะเข้ามาสิอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าคนเราบางคนก็คือถ้าเขาไม่รู้นี่คือเขาไม่รู้จริงๆเลยนะคะคือโง่คือโง่จริงๆนะ คือเขาจะไม่รู้เลยว่าเออคุณคิดอะไรยังไงนะคะถ้าเกิดคุณยังรักเขาอยู่ยังรักคนรักเก่าของคุณอยู่นะคะคุณก็ เออส่งสารส่งซิกส่งอะไรให้เขารู้หน่อยว่าเออคุณรออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะได้แบบว่ากลับมาแบบมีความรัก กันเหมือนเดิมนะคะก็ขอให้ชาวกองที่หนึ่งโชคดีนะคะ พี่หมอเก็บไพ่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับกองที่สอง นะคะ ชาวกองที่สองนะคะชาวกองมะละ นะคะกับหัวข้อที่ว่าเออ แอบส่องคนรักเก่านะคะว่าเออเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็สำหรับชาวกองที่สองกองมะละนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนรักเก่าของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คือที่ผ่านมาก็คือแบบ เขาคิดแต่ตัวเขาเองนะคะของนี้ก็คือเขาคิดแต่เรื่องงานนะคะเรื่องงานของเขา แล้วก็คิดแต่ว่าเออจะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวอะจะเดินไปข้างหน้า คือจะนึกถึงกับเออหน้าที่การงานของเขาความมั่นคงของเขา นะคะ เออ กับการที่แบบว่าจะทำยังไงให้ครอบครัวเขามีความสุขนะคะก็คือณตอนนี้คือเขาคิดถึงแต่ ตัวเขาเองนะคะคิดถึงตัวเขาเอง เอ่อกองที่สองนี่เออคนรักเก่าของคุณน่าจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่เอ่อมุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นแล้วก็ไม่โรแมนติกเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เอ่ออีโก้สูงนะคะเป็นคนที่อีโก้สูง แล้วก็เป็นต่างชาติก็ได้นะคะต่างชาติได้แล้วก็เป็นคนที่แบบมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแต่ก็คือเขาเป็นคนที่แบบ ใช้สมองอย่างเดียวอะใช้สมองในการดำเนินชีวิตอย่างเดียวเลยอะนะคะ อาจเหมือนกับเป็นคนที่ไม่มีหัวใจอะนะคะ คือ ผู้หญิงที่แบบว่าจะทำให้เขารู้สึกแบบเออ รู้สึกดีหรือว่ารู้สึกแบบเออ รู้สึกที่จะเอาผู้หญิงคนนี้มาเออ มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเขาอะผู้หญิงคนนั้นอะ จะต้องเป็นคนที่ perfect ทุกอย่างมีหน้าที่การงานที่ดีเออสวย เออรสนิยมดี เออ perfect คือทุกอย่างเลยอะนะคะแล้วก็คือต้องช่วยเหลือเจือจุนเขาได้นะคะช่วยเหลือเจือจุนเขาได้แล้วก็ดูแลครอบครัวเขาด้วยนะคะแล้วก็คือเป็นคนที่แบบว่า เอ่อต้องรักเขาอะต้องรักเขาต้องดูแลเขาอะ คือต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาอะนะคะ เนี่ยคนนั้นอะ คือคนที่เขาต้องการนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบ จริงใจนะ คือเขาเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่ ไม่มีแฟนคนเดียวอะนะคะเขาจะเป็นคนที่ไม่มีแฟนคนเดียวแล้วเขาจะเป็นคนที่แบบว่าถึงเขาจะมีคนดีของเขาอยู่แล้วอะนะคะมีคนที่เป็นเออเป็นคนที่แบบว่าเออ perfect สำหรับเขาและเป็น The Empress ของเขาอยู่แล้วแต่เขาก็ยังแอบอะยังแอบไปมีใครอีกคนนึงอะนะคะซึ่งคนนี้ก็เป็นคนที่แบบจิตใจดีนะคะเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็มีพร้อมทุกอย่างเป็นคนที่แบบว่า ใช้ชีวิตแบบว่าโลกส่วนตัวสูงหน่อยนะคะผู้หญิงอีกคนของเขาอะ จะใช้ชีวิตแบบโลกส่วนตัวสูงหน่อยแล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความสุขของเขาอะเขาอยู่ของเขาตรงนั้นอะนะคะ คือเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูง นะคะแล้วเขาก็คือแอบมีสานสัมพันธ์กันพัฒนากันนะคะแต่ก็คือ เอ่อคุณคนเก่าของคุณอะ เขามีลูกเล่นอะมีลูกเล่นในการดูแลในการแบบว่าใช้คำพูดอะนะคะแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่แบบเป็นคนจิตใจดีอะแล้วก็เป็นคนที่แบบเออดูซื่อๆบริสุทธิ์อะนะ มันก็เลยง่ายเลยง่ายเลยสำหรับคนรักเก่าคุณอะที่จะไปแบบ ไปเขาเรียกนะ บริหารจัดการผู้หญิงคนนี้ให้อยู่ในจุดของเขาอะได้ นะคะ ก็คือสำหรับคนที่กองเลือกกองที่สองกองมาล้านนะคะก็จะบอกเลยว่า คนรักเก่าของคุณอะเป็นคนที่แบบเขารักตัวเขาเองอะนะเขารักตัวเขาเองอะแล้วผู้หญิงที่จะเข้ามาหาเขาอะต้องเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมทุกอย่างนะคะคือเข้ามาสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ช่วยเหลือเขาได้ แล้วก็ ช่วยเหลือครอบครัวเขาได้ด้วยนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้มีแค่คนเดียวเขาจะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่แบบเขาแอบ แอบคบอยู่นะคะแล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือแบบว่ามีทุกอย่างพร้อมอ่ะมีทุกอย่างพร้อมก็คือแบบเอ่อช่วยเหลือกันแล้วก็คือพัฒนา เอ่อพัฒนาความรักอะไรกันอะ ไปเรื่อยๆแต่ผู้หญิงคนนี้ก็คือ เอ่ออยู่ภายใต้อะอยู่ภายใต้คืออำนาจอะอยู่ภายใต้อำนาจหรืออยู่ภายใต้แบบว่า เออแล้วแต่ค่ะแล้วแต่คนรักเก่าของคุณอะจะให้ผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงจุดไหนเพราะเขามีคำพูดอะมีคำพูดที่แบบว่าจะทำให้ผู้หญิงคนนี้อยู่ในกำมือเขาได้อะนะคะ แล้วเรามาดูนะคะแล้วระหว่างคุณอะ กับคนรักเก่าของคุณอะจะเป็นอย่างไร คือคุณคุณกับคนรักเก่าของคุณน่ะก็คือถามว่า เออ มันก็ยังอยากที่จะหยิบยื่นอ่ะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กันอ่ะนะแต่เพียงแต่ว่าพอเข้าใกล้กันแล้วมันจะต้องมีเรื่องอ่ะมีเรื่องมีปัญหาให้แบบไม่สบายใจอ่ะนะคะไม่สบายใจอ่ะ แล้วมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมันเครียดกับการที่แบบเออกองที่สองนะคะกองมารักกับคนรักเก่าของคุณนะที่จะกลับกลับมาคุยหรือกลับมาพูดจากันอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบ มันเหนื่อยอ่ะกลับมาก็มาทำร้ายกันอีกนั่นแหละนะคะ กลับมาก็มาทำร้ายกันอีกนั่นแหละ คือดูแล้วอ่ะคุณสองคนอ่ะเออ ปล่อยปล่อยให้เราเป็นอิสระต่อกันเถอะนะคะอย่ากลับไปเลยนะถ้าคุณกลับไปอีกคุณก็จะเป็นบุคคลที่สามของเขาอ่ะเพราะณขณะนี้ก็คือเขามีสองคนอยู่แล้วนะ เขามีสองคนอยู่แล้วนะคะ คือเขามีคนของเขา เขามีคนของเขานะคะ เขามีคนของเขาแล้วเสร็จแล้วอ่ะ เขาก็มีอีกคนหนึ่งอยู่แล้วนะคะที่เขาแอบแอบคบอยู่อ่ะนะคะ แต่ส่วนของคุณอ่ะคุณคือบุคคลที่สามเลยนะคืออีกอีกคนหนึ่งของเขาเลยนะคะแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะฉลาดก็ได้คุณอาจจะฉลาดแล้วคุณไปรู้รู้ทันเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหนื่อยเหนื่อยที่จะแบบว่าเออบริหารหรืออยู่กับคุณน่ะนะคะเขาก็เลยเออเดินออกมาจากคุณแล้วเป็นอิสระจากคุณน่ะนะคะก็คือเท่ากับชาวกองที่สองนะคะคนรักเก่าของคุณน่ะคือเขามีคนของเขาอยู่แล้วอีกสองคนนะคะ เอ่อจากหน้าไพ่ก็คือแบบเขาน่าจะไม่ น่าจะไม่สานสัมพันธ์กับคุณน่ะเพราะว่าเขา control คุณยากนะคะ control คุณยากแล้วก็คือสู้เขาเป็นอิสระจากคุณดีกว่า เพราะว่าจากสองคนนั้นก็คือเขา เขาเอาอยู่แล้วอะนะคะคืออีกคนนึงก็คือแค่คำพูดเขาอะก็เอาอยู่แล้วอะเขาอยู่ในจุดของเขานะคะ แล้วก็คืออีกคนหนึ่งของเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขามีมีคนนี้อยู่นะคะเนี่ย คือผู้ชายผู้ชายเอ่อผู้ชายหรือผู้หญิงเอ่อคนที่เลือกกองที่สองนะคะคุณเป็นคนที่แบบว่าเออรักตัวเองอะแล้วคุณก็โชคดีอะที่มีคนอีกสองคนน่ะ ซึ่งคอยดูแลคุณน่ะคอยช่วยเหลือคุณทุกอย่างนะคะ support คุณทุกอย่างนะคะ แต่ว่า คุณกองที่สองที่คุณสองคนรักเก่าของคุณน่ะเออคุณเดินออกมาอะไรดีแล้วนะคะคุณเดินออกมาดีแล้วเพราะคุณเข้าไปอ่ะคุณก็ไม่ได้มีความสุขหรอกเนาะคุณก็ต้องไปอยู่ในอีกจุดหนึ่ง จุดที่สามอ่ะเนาะคุณไปอยู่เป็นบ้านที่สามของเขาอ่ะ ซึ่ง คือไม่ไม่ไหวแล้วค่ะมันเหนื่อยเหนื่อยกับการคบหากันในครั้งนี้นะคะก็คือจากหน้าไพ่ก็คือสรุปว่า ถ้าเกิดว่าคุณมาส่องคนรักเก่าของคุณนะคะแล้วคุณเลือกกองที่สองนะคะกองมะระก็คือคนรักเก่าของคุณน่ะเออ เขามีคนอยู่แล้วสองคนน่ะนะคะซึ่งเขาก็เอาอยู่ทั้งสองคนแล้วก็คนสองคนก็คือช่วยเหลือดูแลเขาดีนะคะแต่เพียงแต่ว่าคนสองคนนึงเขาก็ เอ่ออีกคนนึงคืออยู่ในจุดของเขาอะนะคะแต่อีกคนนึงก็คือเป็น The Empress ของเขาเขาก็คือแบบ เอ่อเขาก็คือเขาเรียกอะไรนะ นับถืออะนะนับถือแล้วก็ถือหน้าถือตากับอีกคนนึงอยู่แต่อีกคนก็อยู่ในส่วนของเขาคุณออกมาเถอะเพราะคุณเข้าไปก็คือเป็นส่วนเกินอะเนาะแล้วเขาก็จะเหนื่อยกับการที่จะแบบว่าเออต้องดูแล เอ่อหรือว่าคบกับคุณอะนะคะเขาเหนื่อยเขาก็เดินออกมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่สองนะคะนะพี่หมอเก็บไพ่นะ นะคะต่อมานะคะกองที่สามนะคะกับหัวข้อที่ว่า เออส่องคนรักเก่านะคะว่าคนรักเก่าของคุณน่ะเป็นอย่างไรบ้างเนาะหลังจากที่คุณมีปัญหากันแล้วก็เออเลิกลากันไปนะคะ อืมกองที่กองที่สาม คุณทิ้งเขาหรือเปล่าอ่ะเนี่ยคุณทิ้งเขาหรือเปล่า ก็คือ คุณกับเขาอ่ะก็คือมีปัญหากันคือแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มกันอ่ะคือเจอหน้ากันก็จะมีปัญหากันอ่ะนะคะจนเขาเครียดนะคะจนแบบเขาเครียดก็คือแบบเขาหาทางออกไม่ได้แล้วเขาก็คือ ก่อนที่จะเขาจะเดินออกจากคุณไปเนี่ยเขาน่าจะนิ่งนะนิ่งมาสักพักหนึ่งอ่ะนะคะ จนสุดท้ายก็คือเขาตัดสินใจก็คือเดินออกไปจากชีวิตคุณนะคะเดินออกไป แต่ว่าเขาก็คือเจ็บเก็บความรู้สึกแบบช้ำนะเจ็บช้ำใจที่เดินออกไปอะนะคะแล้วเขาก็ไปพัฒนานะคะไปพัฒนาแล้วก็ไปดูแลตัวเขาเองนะคะไปทำให้แบบว่าเขาอะก็คือมีการการเงินที่มั่นคงอะนะคะ ให้มีการเงินที่มั่นคงแล้วปัจจุบันนี้เป็นยังไงเขาก็ทำงานหนักมากนะคะเนี่ย เขาทำงานหนักมากอะเพื่อที่จะแบบว่า ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอะนะคะเนี่ย เขาทำงานหนักมากนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่ารู้จักใช้เงินอะนะคะรู้จักใช้เงินแล้วก็เขาพยายามสร้างตัวเขาเองอะนะคะณปัจจุบันเนี้ยเขาพยายามสร้างตัวเขาเองเนี่ย ให้เขามีพร้อมทุกอย่างนะคะแล้วก็เขาเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะเปลี่ยนแปลงแบบ เอ่อชีวิตเขาไม่ว่าจะเรื่องเอ่อการแต่งตัวนะคะการแต่งตัวเรื่องการงานเรื่องสังคมคือเขาเปลี่ยนแปลงเขาตัวเองทุกอย่างอะ จากจุดที่เขาอยู่กับคุณอะก็เคยแบบอาจจะโดนคุณแบบ เป็นปมด้อยของเขาหรือไงก็แล้วแต่นะคะที่อยู่กับคุณแต่ณตอนนี้เขาพัฒนาพัฒนาตัวเขาเองอะแบบมาแบบ เออ เหมือนกับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกันแบบไปเยอะเลยอะนะคะ โดยที่แบบว่าเขาก็มีคนคนหนึ่งอะที่เป็นที่ปรึกษาของเขาแบบลับๆอะนะคะ เป็นคนที่แบบว่า เอ่อโลกส่วนตัวสูงอยู่นะคะโลกส่วนตัวสูงอยู่คนที่แบบว่าคอยช่วยเหลือคอยดูแลเขาลับๆอะนะคะก็เป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงอยู่แต่เขาก็คอยให้ความช่วยเหลือกันอยู่นะคะ คอยให้ความช่วยเหลือกันอยู่แต่ว่าคนเก่าของของคุณนะคะคนเก่าของกองที่สามคือกองพริกแดงอ่ะ ก็คือเขาทำงานหนักนะคะทำงานหนัก เพื่อที่จะให้แบบว่าเออมีทุกอย่างมีทุกอย่างอย่างที่แบบว่าเออเขาอยากจะมีนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบรู้จักใช้เงินน่ะนะคะรู้จักใช้เงินด้วยเพื่อที่จะสร้างตัวเองให้ดูดีขึ้นมานะคะโดยที่มีอีกคนหนึ่งอะนะคะอีกคนหนึ่งคอยแบบคอยดูแลแบบคอยดูแลคอยให้ปรึกษาแบบลับๆอยู่นะคะ แล้วปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไง ปัจจุบันนี้เหรอคะ เขาก็เป็นคนที่แบบว่าดูมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์แต่เขาอาจจะเขาเป็นคนใจร้อนอยู่นะ แต่เขาเป็นคนใจร้อนอยู่แต่เขาก็พยายามปรับปรับตัวเขาเองอะให้มี เอ่อให้ใจเย็นลงนะคะปรับตัวเองให้ใจเย็นลงแล้วก็ เอ่อพยายามที่แบบสร้างสร้างทุกอย่างอะ ก็คือสร้างทุกอย่างให้เป็นคนที่แบบอย่างที่บอกนะคะให้เป็นคนที่แบบ perfect แบบว่ามีแต่คนแบบว่าเอออยากเข้าหาอยากพูดคุยกับเขาประมาณเนี้ย แต่เขาเหนื่อยนะคะบอกเลยว่าเขาเหนื่อยมากเขาเหนื่อยมากแต่ก็มีคนหยิบยื่นนะคะหยิบยื่นความรักอะไรให้เขาอยู่นะคะแต่เขาก็คือยังพิจารณาอยู่ เขาก็ยังพิจารณาอยู่ก็คือยังไม่ได้อะไรกับใครนะคะ คือ จากที่เขาเดินออกไปครั้งนี้คือเขาไปพัฒนาตัวเขาเองนะคะพัฒนาตัวเขาเองแต่ก็มีคนช่วยเหลือเขาแบบลับๆอยู่นะคะคอยช่วยเหลือคอย support คอยให้ให้การสนับสนุนอะไรเงี้ยของเขาอยู่แบบลับๆแล้วก็ตอนนี้ก็คือเขาเป็นคนที่แบบดูมีเสน่ห์นะคะดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูมีคนที่แบบว่าเอออยากจะเข้าใกล้เขานะคะมีคนที่แบบเข้ามาพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับเขา แต่ดูแล้วเหมือนว่า เขาเลือกนะคะดูเขาเลือกอะไรที่แบบทำให้เขาเหนื่อยหรือว่า เออเขาจะต้องพยายามอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาขอคิดดูก่อนนะคะแล้วมาดูสิคะแล้วเขากับคุณเป็นยังไงกัน นะคะแล้วเขากับคุณเป็นยังไงกัน ก็คือต่างคนต่างมีอีโก้นะ คุณกับเขาว่าต่างคนต่างมีอีโก้สูง ก็คือ ต่างคนต่างมั่นใจอะนะต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองอะ ก็คือมีความพยายามหมายถึงว่าคุณสองคนอะมีความพยายามกันแล้วนะที่แบบว่า เอออยากให้มันเกิดปาฏิหาริย์และอยากจะกลับมาหากันอีกอะนะคะ เหมือนกับมีคนที่แบบเออสวดมนต์ภาวนาให้เกิดปาฏิหาริย์ เออจะได้แบบว่าเออกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าดูแล้วอะ ต่างคนต่างมีอีโก้สูงต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็บางทีใช้คำพูดอะ ใช้คำพูดที่แบบว่าเออเสียดเสียดแทงทิ่มแทงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยแบบทำให้อีกคนหนึ่งก็คือแบบก็เครียดอยู่นะคะ เครียดอยู่แล้วก็คิดว่าจะเอายังไงนะคะ แต่ถามว่ามันมีโอกาสไหมมีโอกาสอะค่ะ มีโอกาสที่คุณจะแบบว่า เออได้คุยได้อะไรกันอย่างเงี้ย แต่เพียงแต่ว่ามันต้องลดอีโก้ลงอะเพราะดูแล้วคุณแบบต่างคนต่างอีโก้สูงอะนะคะ ก็คือต่างคนต่างเชื่อมั่นในตัวของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยแบบว่าไม่มีใครอ่อนให้กันอะนะคะ มีแต่คนต่างคนต่างแบบ แข็งเข้าหากันอะเนาะ คือไม่เก็บไม่ถนอมน้ำใจกันอะนะคะ ต่างคนต่างเก่งอะค่ะ เอาแบบนั้นละกันเนาะ ต่างคนต่างเก่งอะนะคะ ก็เลยน่าจะไม่ใช่เวลาใกล้ๆนี้แหละ ถ้าเกิดว่าคุณสองคนน่ะจะเออกลับมาหากันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดจะปรับมากลับมาหาจริงๆ คุณต้องปรับตัวกันหนักหน่อยอะนะคะ ซึ่งการปรับตัวครั้งนี้มันก็จะไม่เป็นตัวของตัวคุณเองนะคะ เพราะคุณต่างคนต่างแข็งอะ คืออีกคนคือจะต้องแบบนิ่ง นิ่งแล้วก็จะต้องแบบ ปรับตัวให้มันแบบเป็นเหมือนน้ำอะ ให้เป็นเหมือนธาตุน้ำหน่อยอะ แต่เนี่ยตอนนี้ของคุณอะมีแต่เออธาตุไฟกับธาตุลมนะคะ เจอกันก็โหมกระหน่ำ คือไฟลุกก็ยิ่งลุกกันไปใหญ่เลยอะนะคะ ต้องเออเอาความรู้สึกของธาตุน้ำมาใช้มั่งเนาะ ให้อ่อนลงแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของกันและกันน่ะเนาะ แล้วก็ต้องมีโมเมนต์ที่แบบว่าหวานๆกันบ้าง เติมเต็มกันบ้าง เพราะเมื่อนั้นน่ะยากนะคะ กองที่สามอันนั้นคุณยากมากเลยอะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกลับเข้ามาหาหรือกลับมาคืนดีกันน่ะนะคะ ก็ครบหมดนะคะ สามกองนะคะ พี่หมอก็ขอให้ทุกๆกองนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ให้สมหวัง ถ้าเกิด เอ่อ คนที่มาส่องคนรักเก่าของคุณ คุณมีความรักของคุณที่มั่นคงแล้วก็ให้มั่นคงยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีใครแล้วคุณเอามาส่องดูว่า เออ เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อันไหนถ้าเกิดคุณปรับได้คุณก็ลองปรับดูนะคะ อย่างที่พี่หมอแนะนำไปในแต่ละกองนะคะ พี่หมอก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆท่านเลยที่เข้ามาเยี่ยมชมช่อง Tarot De Nlin ของพี่หมอนะคะ พี่หมอก็ฝาก เอ่อ กดติดตามพี่หมอด้วย แล้วก็กดตรงกระดิ่งนะคะ ตรงกระดิ่งที่เป็นรูปกระดิ่งอ่ะ กดลงไปเลยนะคะ เพื่อเวลาพี่หมอ เอ่อ ลงคลิปไป คุณก็จะได้แบบว่า เอ่อ เข้ามาดูได้ทันทีเลยนะคะ พี่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ